สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายองค์กรใช้กันอยู่นะคะ แต่บางทีก็อาจจะยังมีความเข้าใจที่ต่างกันไป นั่นก็คือเรื่องการวัดผลด้วย KPIs กับ OKRs ค่ะ เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังเครื่องมือ 2 ตัวเนี้ยมันมีวิธีคิดหรือว่า mindset ที่ต่างกันยังไงบ้าง โดยเราจะอ้างอิงมุมมองจากบทความของคุณณรงค์วิทย์แสนทองนะคะ
ครับผม
จากบทความที่คุณณรงค์วิทย์เขียนไว้นี่เห็นภาพชัดเลยนะคะว่า แม้จะเป็นเครื่องมือวัดผลเหมือนกัน แต่ว่าจุดตั้งต้นทางคิดนี่ต่างกันพอสมควรเลย เราเริ่มที่ KPIs ก่อนไหมคะ ที่บอกว่าเน้นวัดสิ่งที่ควรทำ
ได้ครับ คือถ้าว่ากันตามบทความนะครับ แก่นของ KPIs เนี่ย มันเป็นความเชื่อที่ว่าถ้าเราทำพวกปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จ หรือ critical success factors ได้ดีพอเนี่ย ผลลัพธ์ปลายทางก็น่าจะดีตามมาเอง
อ๋อค่ะ
ครับ มันเป็นการมองย้อนไปที่input หรือ process เป็นหลักเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ซึ่งถ้าเราตั้ง KPI ว่าต้องเพิ่มจำนวนลูกค้าใหม่ให้ได้สัก 10%หรือว่าต้องออกผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ได้ 3 ตัวนะภายในปีนี้ ก็คือเชื่อว่าถ้าทำได้ตามนี้ปุ๊บ ยอดขายหรือส่วนแบ่งตลาดก็น่าจะเพิ่มขึ้นเองครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราเชื่อว่าถ้าเราคุมปัจจัยต้นทางหรือว่ากระบวนการได้ดี ผลลัพธ์มันจะมาเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ซึ่งในบทความก็ชี้ด้วยนะคะว่า มันมักจะถูกใช้ในการวัดผลการปฏิบัติงานประจำปีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเห็นในลักษณะนั้น
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้คนแบบว่าเลือกตั้งเป้า KPI ที่ดูทำได้จริง มากกว่าเป้าที่มันท้าทายจริง ๆ หรือเปล่าคะ เพื่อให้แบบการประเมินมันผ่านไปได้ด้วยดี
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดเลยครับ เพราะ KPI มันมักจะผูกกับการประเมินผลโดยตรง ซึ่งก็อาจจะมีผลต่อวิธีตั้งเป้าหมายได้จริง ๆ ครับ ทีนี้พอเรามาดู OKRs เนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ
เปลี่ยนยังไงคะ
คือจากบทความเนี่ยจะเห็นว่า OKRs ไม่ได้เริ่มที่ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แต่เขาจะเริ่มที่ว่าเราอยากเห็นผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้น เป็น outcome ที่มันมีนัยสำคัญจริงๆอะครับ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้องค์กรได้
อ๋อ แสดงว่า OKRs นี่คือโฟกัสไปที่ภาพใหญ่ปลายทางก่อนเลย ว่าอยากให้เกิดอะไรขึ้น แล้วค่อยมาคิดว่า เอ๊ะ จะเดินไปทางไหน ต้องทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ถูกต้องครับใช่เลย
ต่างจาก KPIs ที่เหมือนจะเริ่มจากตัวกิจกรรมก่อน
ครับผม OKRs เนี่ยคือการตั้งเป้าหมายที่ผลลัพธ์หรือ objectives ที่มันสร้างแรงบันดาลใจและก็ท้าทาย เช่น สมมุติว่าอยากเพิ่มส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มลูกค้า Gen Z ให้ได้ 15%ภายใน 6 เดือน
ค่ะ
แล้วค่อยมากำหนดตัววัดผลลัพธ์หลัก หรือ Key Results ที่จะบอกว่าเราเข้าใกล้เป้าหมายนั้นหรือยัง เช่น ยอดขายจากลูกค้า Gen Z เพิ่มขึ้น 20%หรือว่ามีคนใช้แอปกลุ่มนี้เพิ่ม 50,000 คน อะไรแบบนี้ครับ
ในบทความของคุณณรงค์วิทย์เขาเน้นว่าเป้าหมาย OKR เนี่ยมักจะท้าทายมากๆ แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องสำเร็จ 100%ด้วยซ้ำ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันต่างจากวิธีคิดแบบ KPI พอสมควรเลย การตั้งเป้าที่อาจจะทำไม่สำเร็จ 100%เนี่ย มันส่งผลต่อ mindset ในองค์กรยังไงบ้างคะ
ครับ จุดนี้สำคัญมากเลยครับ การที่ OKRs ไม่ได้คาดหวังความสำเร็จเต็มร้อยทุกครั้งไปเนี่ย มันเหมือนช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนกล้าตั้งเป้าหมายที่มันทะเยอทะยาน ที่เรียกว่า ambitious goals หรือ stretch goals นะครับให้มากขึ้น
อ๋อค่ะ
เพราะถึงแม้จะทำได้แค่สัก 70-80%เนี่ย แต่นั่นอาจจะหมายถึงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญขององค์กรไปแล้วก็ได้
จริงด้วยค่ะ
ครับ มันจะช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมการทดลอง การเรียนรู้ แล้วก็การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งต่างจาก KPI ที่ถ้าทำไม่ถึงเป้าไม่ถึง 100%เนี่ย อาจจะถูกมองเป็นความล้มเหลวในการทำงานไปเลย
พอฟังแบบนี้แล้วแก่นสำคัญที่คุณณรงค์วิทย์ชี้ให้เห็นในบทความนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ คือ KPIs เนี่ยอาจจะทำให้เรามุ่งกับการทำตามกระบวนการ หรือวัดแค่ความขยันในกิจกรรมที่กำหนดไว้ แต่อาจจะเผลอลืมไปว่า เอ๊ะ กิจกรรมเหล่านั้นมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันเปลี่ยนเกมได้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่ง OKRs พยายามจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้เลย ด้วยการตั้งธงที่ผลลัพธ์สุดท้ายก่อน
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนจาก mindset แบบทำงานตามหน้าที่หรือ doing the job ไปสู่ mindset ของการสร้างผลกระทบ หรือ making an impact
อืม
เพราะงั้นการจะเลือกใช้เครื่องมือตัวไหนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้วล่ะครับ แต่ต้องดูที่วัตถุประสงค์ แล้วก็บริบทขององค์กรด้วย คือถ้าต้องการวัดประสิทธิภาพการทำงานตามกระบวนการที่มีอยู่ให้มันดีขึ้น KPIs ก็ยังเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าองค์กรต้องการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ ต้องการสร้างนวัตกรรม หรืออยากให้ทุกคนในองค์กรมุ่งไปสู่เป้าหมายเชิงกลยุทธ์เดียวกันแบบมีพลัง การใช้ OKRs ที่เน้นผลลัพธ์ และสร้างความทะเยอทะยาน ก็น่าจะเหมาะสมกว่า
ถูกต้องครับ การเลือกใช้จึงต้องเข้าใจความแตกต่างในเชิงปรัชญา ในเชิง mindset ที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ ไม่ใช่แค่เลือกตามๆกันไปหรือตามความนิยม แล้วก็ต้องสื่อสารให้ชัดด้วยครับ ว่าเรากำลังวัดอะไรเพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน และก็ใช้เครื่องมือนี้ได้เต็มที่
สรุปแล้วนะคะ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่าง KPIs กับ OKRs ตามมุมมองในบทความนี้ ก็คือจุดเริ่มต้นของความคิดนั่นเอง KPIs เริ่มจากปัจจัยนำเข้าและกระบวนการ เชื่อว่าถ้าทำดีผลลัพธ์จะตามมา ส่วน OKRs เนี่ยเริ่มจากผลลัพธ์ที่อยากเห็นจริง ๆ แล้วค่อยหาวิธีไปให้ถึงจุดนั้น
ใช่ครับ ซึ่งมันสะท้อน mindset ที่ต่างกัน KPIs อาจจะมองที่ประสิทธิภาพในปัจจุบันเป็นหลัก ขณะที่ OKRs จะมองไปที่การสร้างอนาคต การเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม
น่าคิดต่อยอดไปอีกนะคะ ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ แบบเนี้ยการที่เรายังคงวัดผลแบบเดิมๆ โดยเน้นแค่กิจกรรม หรือสิ่งที่วัดง่ายๆ ตามแนวทาง KPIs มันจะมีความเสี่ยงไหมคะ ที่จะทำให้เราเหมือนขยันผิดที่ หรือว่าหลงลืมเป้าหมายใหญ่ที่สำคัญจริง ๆ ที่ OKRs พยายามกระตุ้นให้เรามองเห็น เนี่ยจะเป็นคำถามสำคัญที่แต่ละองค์กรน่าจะต้องกลับไปทบทวนกันดูนะคะ